สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เอารีวิวนะคะยางยืดของวีนัสนะคะมาให้ดู ลักษณะของยางยืดวีนัสนะคะที่พี่อารีซื้อมานะคะ มันก็จะเป็นม้วนแบบนี้เลย ซึ่งโดยความกว้างของมันอยู่ที่เดี๋ยวพี่อารีวัดก่อนนะ ประมาณเกือบเก้านิ้วนิดๆประมาณเก้านิ้วนิดๆนะคะว่าวัดจากนี้มาตรงนี้ประมาณเก้านิ้วนะคะเก้านิ้วเลยไปนิดนึงประมาณนี้นิดเดียวนะคะ ราคาตัวนี้นะคะม้วนหนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถึงสองร้อยเนาะแล้วแต่ร้าน แต่พี่อารีซื้อมาน่าจะ น่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้อันใหม่เลย ร้านของพี่อารีนะคะ พี่อารีจะใช้ของวีนัสนะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยจะใช้ของวีนัสนะคะสำหรับงานซ่อมแซมเสื้อผ้า หรืองานขึ้นตัวอย่างให้กับลูกค้านะคะ ถ้าถูกกว่านี้พี่อารีก็ไม่ใช้ และถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่ใช้นะคะ ทีนี้ตัวนี้คือมันมันมันทนนะคะ เท่าที่พี่อารีได้ใช้นะคะ ใส่ให้ลูกค้าแล้วก็ใส่เองนะคะ มันค่อนข้างที่จะทนทานนิดนึง อ่าเดี๋ยวพี่อารีจะมา ใส่ยางยืดนะคะ สักหนึ่งตัว ถ้าคนที่ เจ้าเนื้อนิดนึงนิดนิดนะคะพี่อารีจะตัดยางยืดอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่สิบสี่ ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบแปดนิ้ว นะคะแต่ยี่สิบแปดนิ้วประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ แต่ถ้าไซส์ M ก็ ตัดยาวแค่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนิ้วก็พอแล้วไม่ต้องตัดเยอะ แต่อันนี้น่าจะเอวเอวของลูกค้าอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยววัด เอวของลูกค้าอยู่ที่ประมาณสามสิบหกนะคะ สามสิบหกนิ้วพี่อารีก็ตัดตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดนิ้วนะ ก่อนอื่นอ่ะเราก็จะตัดเป็นเส้นแล้วก็วัดนะคะวางทับแบบนี้นะคะ จุดทับอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็เย็บย้ำสักสองจุดนะคะสองตำแหน่ง อ่าแค่นี้ก็พอนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จพี่อารีไปทำการ โพ้งมาเรียบร้อยนะคะรอบนี้เราจะโพ้งแล้วเราก็มาเย็บ ลักษณะกางเกงตัวนี้นะคะเป็นเหมือนผ้าร่องเนาะผ้าร่อง ก็คือเวลามันโพ้งเสร็จมันก็จะยานยานแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเย็บกันเลยพี่อารีจะเย็บแบบ ไม่เย็บยางไม่เย็บทับยางยืดนะคะ รอบแรกนี้เราจะเย็บแบบไม่ทับยางยืด แล้วก็พยายามดันนะคะ ดันตัวยางยืดขึ้นบนเยอะๆ ขึ้นให้มันชิดตรงนี้เลยนะคะ อ่า สำหรับมือใหม่บางทีอาจจะ ยากนิดนึงนะคะ ใส่ยางยืด เพราะว่าบางทีเย็บไปเย็บมาก็คือเย็บติดยางยืดไปด้วย นะคะ แต่พี่อารีจะใช้ตัว ตัวริมนี้นะคะ ให้มันตกเหมือนตกอยู่ริมยางยืดพอดีเลยนะคะ มันก็ได้ ถ้าเป็นประเภทริมแดงนะคะ พี่อารีไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าพี่อารีรู้สึกว่ามันจะเหมือนว่ามันยานเร็วนิดนึงนะคะ แต่ราคามันมันถูกกว่ากันเยอะเลย ถูกเกินประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้หนึ่งม้วนซื้อริมแดงได้ประมาณสองม้วนนะคะ คือราคามันค่อนข้างจะต่างกันเยอะ แต่ถ้าเราเลือกที่มันมีคุณภาพนิดนึงนะคะ ให้กับลูกค้าเนาะ ลูกค้าก็จะประทับใจ แต่ถ้าถามว่าลูกค้ารู้ไหม ลูกค้าอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าอันไหนดีไม่ดีลูกค้าไม่รู้หรอก แต่ละเราเป็นคนทำเราจะรู้อยู่ว่าอันไหนที่ อ่า มันทน อันไหนที่มันไม่ทนเลยนะคะ ช่างจะรู้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูด้วยว่าราคา นะคะ ที่เราทำใส่ให้ลูกค้าราคาเท่าไหร่ด้วยเนาะ ถ้าเราคิดถูกมากก็ ใช้ริมแดงนะคะ แต่ถ้ายังไงก็คิดให้ราคาที่สูงขึ้นก็ได้ แล้วก็ใช้ยางยืดที่ดีๆให้กับลูกค้าดีกว่า เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่เขาเองก็ต้องการสิ่งที่ดีๆเนาะ สิ่งที่ดีๆ อาจไม่จำเป็นต้องแบบถูกเสมอไปก็ได้นะคะ ลูกค้า มีหลายกลุ่ม อันนี้นะคะทุกคนพี่อาลีเย็บได้ครึ่งทางแล้วอะ ทีนี้มาดู มันได้มันกระโดดนะคะ พี่อาลีก็ลืมดูเนาะ ได้มันกระโดด เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแก้ไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ อันนี้คือแบบ มันเกิดขึ้นโดยที่พี่อาลีก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นผ้ายืดๆเนาะ แล้วมันยืดแบบยืดมากด้วยนะคะ มันเป็นเหมือนผ้าร่องนะคะ มันก็เลยทำให้ได้กระโดด สรุปแล้วตัวนี้เดี๋ยวพี่จะเลาะออกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำดูอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวพี่อาลีจะมาลองนะคะ เปลี่ยนดูตีนผีนะคะ ซึ่งตีนผีสองอันนี้จะต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้ เดี๋ยวก่อน พี่อาลีเอาอัน เดี๋ยวจะลองเอาอันนี้ดีกว่านะคะ อันเล็กๆอยู่นี้ อยู่ฝั่งนี้ ระดับของพื้นมันจะไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนพี่อาลีก็ไม่แน่ใจเนาะ นานๆทีเจอ เดี๋ยวพี่อาลีจะมาเปลี่ยนตีนผีตัวนี้ กัน พี่อาลีทำการเปลี่ยนตีนผีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูอีกรอบหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า พอได้นะคะ โอเค โอเคนะคะ พอได้เมื่อกี้พี่อาลีหมุน หมุนตัวนี้นะคะ เพิ่มความแน่นนิดเดียว เพิ่มนิดเดียว แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราเย็บเราก็พยายามดันอันนี้นะคะ ดันยางยืดชิดขอบเลยนะคะ ยืดบางอย่างมันก็เย็บได้นะคะ แต่บางชนิดมันก็เย็บยากนะคะ พี่อารีก็เป็นปัญหาของพี่อารีเหมือนกันนะคะ เหมือนกับพี่ๆน้องๆที่เป็นช่างเย็บ มือใหม่ๆกันเนาะ ก็เป็นพี่อารีก็เป็นเหมือนกัน อ่า สังเกตว่า ตอนนี้ ได้ไม่กระโดดแล้วนะคะ ก็โอเคพอได้ พี่อารีจะเย็บโดยที่ ให้ตีนผีข้างๆนี้นะคะ อยู่ชิดริมยางยืดนะคะ นะคะ และยางยืดก็ให้มันชิดตรงริมแบบนี้นะคะ ให้ชิดริมข้าง เมื่อกี้เย็บมาถึงนี้นะคะ พี่อารีเลาะออก อันนี้เลาะได้ออกไม่หมดนะ บางทีเวลาเราเย็บไปเย็บมานะคะ เราประมาณเวลาหรือกำหนดเวลาให้กับลูกค้า นะคะ เป๊ะๆไว้ แต่บางทีมันมาเจอปัญหาหลายๆปัญหามันก็ทำให้งานล่าช้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเวลา เราพยายามกำหนดเวลาไว้เผื่อด้วยนะคะ บางทีมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นก็มี นะคะ บางทีเรานัดลูกค้า ก็ ติดงานนู่นนี่นั่นนะคะ ไปธุระข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย งานมันก็ล่าช้านะคะ เราก็เผื่อเวลาไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เย็บสรุปนะคะ สรุปตอนนี้พี่อาลีเปลี่ยนตีนผีแล้วก็ปรับตรงนี้นิดเดียว นะคะ มันก็คือเย็บได้แล้ว มันก็คือไม่กระโดดนะคะ ได้ ได้เย็บ เย็บได้อยู่ ถ้าด้ายกระโดดมันเกิดจากปัญหาหลายอย่างพี่อาลีก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าหลายๆอย่างที่ พี่อาลีหลายๆครั้งที่พี่อาลี ประสบนะคะปัญหาเรื่องด้ายกระโดดพี่อาลีก็จะแก้ไขด้วยตัวเองแบบนี้นะคะก็คืออาจจะหมุน หมุนตรงนี้บ้างนะคะให้มันแน่นขึ้นบ้างหรือให้มันคลายขึ้นนะคะตรงนี้ก็คือความหนักเบาของตีนผีนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือความ ผ่อน ความแน่นนะคะแน่นแน่นหนักของเส้นด้ายนะคะอันนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนตีนผี นะคะนี่คือการแก้ปัญหาของพี่อาลี แล้วก็สามารถแก้ได้นะคะแต่มัน ก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนไปนะคะ พอมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะเราก็ เย็บย้ำนะคะ แต่ก่อนตอนแรกๆพี่อาลีก็ทำแค่นี้นะคะ <laughs> ตอนสมัยตอนเย็บใหม่ๆเนาะ พี่อาลีก็ ก็ใส่ยางยืดก็แค่นี้ก็คือจบข่าว พี่อาลีก็ไม่ได้ไปเย็บอะไรเพิ่มมากมายแต่ว่าก็ยังเย็บยึดไม่ให้ ยางยืดมันปิ้นไปมาโดยเย็บยึดเป็นจุด เป็นจุดนะคะ แทนแต่ตอนนี้นะคะพี่อาลีก็ เปลี่ยนวิธีใหม่นะคะซึ่งพอเราใส่คืออันนี้เย็บโดยที่ไม่ทับยางยืดเลยนะ เราก็ดึงดึงรอบเอวนะคะเพื่อที่จะให้เป้าหน้าเป้าหลังหรือชิ้นข้างมันเฉลี่ยเท่าๆกันนะคะเดี๋ยวเป้าเบี้ยวเนาะเบี้ยวเบี้ยวข้างเบี้ยวนะคะเดี๋ยวมันเบี้ยว เราก็ดึงให้มัน balance กันนะคะ กระจาย กระจาย พวกชิ้นส่วนของผ้านะคะให้มัน balance กันเสร็จแล้วพี่อารีก็ จะเย็บ เย็บทับตรง ตรงกลางนะคะอีกหนึ่งรอบแค่นั้นพอจบข่าวนะคะ พี่อารี เมื่อเราดึงให้มัน balance กันเสร็จแล้วพอตอนขั้นตอนการเย็บนะคะพี่อารีจะจับทั้งหัวและหางนะคะดึงเพื่อที่ไม่ให้ ยางยืดมันเคลื่อนที่นะเราก็จะดึงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เย็บไปเลยอ่าอ่าเราก็ปล่อยเสร็จแล้วเราจับใหม่จับหัวจับหางดึงพร้อมๆกันฝั่งนี้ก็ไม่ได้ดึงมากแค่ว่า ดึงหรือจับไม่ให้อ่าเวลาเราดึง ข้างล่างอะแล้วผ้ามันหลุดออกมานะคะก็คือแค่ช่วยพยุงนิดนึงแต่ที่สำคัญเราจะดึงฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เหยียบไป การเหยียบของพี่อาลีนะคะในการเหยียบยาวๆแบบนี้พี่อาลีจะไม่กระตุกขานะคะจะเหยียบไปรอบเดียวเลย แล้วค่อยปล่อยขา แล้วก็เหยียบไป ก็ดึง อันไหนที่มันติดเพราะผ้ามันหนาติดเราก็ยกตีนผีขึ้นช่วยนิดนึงนะคะ อันไหนที่มันหนาเราก็ยกตีนผีช่วยบ้าง คือถ้าเราไม่เย็บทับแบบนี้นะคะ พอลูกค้าใส่ได้แป๊บเดียวไปซักไปอะไร มันก็กลับนะคะ กลับด้านปิ้นจะลิ่นไปมานะคะ เวลายางยืดมันปิ้นไปมานะคะ แน่นอนอยู่แล้ว เวลาใส่มันก็คงไม่สบายขนาดนั้นเนาะ มันกลายเป็นเหมือนว่าน่ารำคาญนะคะ อ่า พอได้แล้วเราก็ ตัด อ่า มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้มันเป็นผ้าแบบ เป็นผ้าล่อง โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการใส่ยางยืด รวมไปถึงรีวิวของยางยืดด้วยนะคะ ยางยืดตัวนี้ใช้ดีอยู่นะคะ อ่า โอเค ขอบคุณทุกการติดตาม บ๊ายบายค่ะ